สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูกิฟต์กับวิชาคณิตศาสตร์ เราจะเรียนกันเรื่องการสลับที่ของการบวกค่ะ ไม่ยากแน่นอนค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ดูรูปที่1ค่ะ มีดินสอ4แท่ง กับดินสออีก8แท่ง4บวก8เท่ากับ12ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรูปที่2นะคะ มีดินสอ8แท่ง กับดินสออีก4แท่ง8บวก4เท่ากับ12ค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นอะไรไหมคะ4บวก8เท่ากับ12 8บวก4ก็เท่ากับ12ทั้งสองประโยคสัญลักษณ์ได้คำตอบเท่ากับ12ดังนั้นคุณครูจะสรุปว่า4บวก8ก็เท่ากับ8บวก4ค่ะ เมื่อจำนวน2จำนวนที่นำมาบวกกันสลับที่กันผลบวกจะเท่ากันนะคะ นี่คือสมบัติการสลับที่ของการบวกค่ะ ดูตัวอย่างต่อไปค่ะ8บวก5เท่ากับ13 5บวก8ก็เท่ากับ13ดังนั้น8บวก5เท่ากับ5บวก8เราได้คำตอบ13เท่ากันนะคะ ต่อไปค่ะ6บวก4เท่ากับ10 4บวก6ก็เท่ากับ10ดังนั้นสรุปได้ว่า6บวก4เท่ากับ4บวก6นะคะ ต่อไปค่ะ12บวก2เท่ากับ14 2บวก12ก็เท่ากับ14สรุปได้ว่า12บวก2เท่ากับ2บวก12ค่ะ ต่อไป9บวก6เท่ากับ6บวกอะไรนะ ถูกต้องค่ะ9บวก6ก็เท่ากับ6บวก9 4บวก7เท่ากับ7บวก4ถูกต้องค่ะ14บวกอะไรเอ่ยเท่ากับ5บวก14เด็กๆเติมเลขอะไรลงไปตรงนี้ดีคะ ใช่แล้วค่ะ เลข5นั่นเอง14บวก5เท่ากับ5บวก14ค่ะ การสลับที่ของการบวกไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมว่าการบวกสามารถสลับที่กันได้โดยที่คำตอบหรือผลบวกได้เท่ากันค่ะ อย่าลืมทำการบ้านท้ายคลิปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วิธีทำการบ้าน ให้เด็กๆทำแบบนี้นะคะ